สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำเมนูรับสงกรานต์นะครับ นี่ครับที่ท่านเห็นนะครับก็คือดอกคูนนะครับ ทานได้นะครับ เอามาทำอาหารได้นะครับ นี่ครับเราก็จะเก็บมาจากต้นหลังจากนั้น เราก็จะนำ ดอกนะครับ เด็ดนะครับ เด็ดเอาแต่ดอกนะครับ นี่ครับเด็ด เอาแต่ดอกอ่า นะครับ ไม่เอาก้านนะครับ เพราะว่ามันจะแข็งนะครับนะครับก็เด็ดเด็ดนะครับ ก็สรรพคุณของเขานะครับ ก็คืออ่าเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเรานำมา ผัดแล้ว รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวนิดๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่ท้องผูกนะครับ ก็สามารถ นำมา ผัดใส่น้ำมันหอยนะครับ อร่อยมากนะครับ ท่านลองไปทำกันดูนะครับนี่ครับ เมื่อเราเด็ดเอาแต่ดอกแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้ทำได้แต่ผัดอย่างเดียวครับทำแกงส้มก็อร่อยนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็เอามาตั้งกระทะนะครับ ใส่หอมกระเทียมนะครับ ลงไป นะครับใส่ลงไปครับหอมกระเทียมครับ จากนั้นก็ผัด หอมกระเทียมให้ หอมเลยนะครับ ครับ จากนั้นก็ใส่ ดอก คูนลงไปนะครับ นี่ครับก็ผัดไปเลยนะครับ ก็ผัดธรรมดาครับ เหมือนผักทั่วไปนะครับ นี่ครับ เมื่อท่านเห็นข้างทางครับ ก็สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารนะครับ รับประทานได้นะครับ อร่อยนะครับ นี่ครับผัดไปนะครับ ใครจะกินกับพริกก็ได้ครับ หรือจะกินอ่ะ เปล่าๆก็ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวสวัสดีครับ